สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พบพ้อกันกับยายแมวอีกนะคะ มื้อนี้กะสิพาพี่ๆ น้องๆ ต้มยำปลา หรือต้มส้มนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก็ค้างหม้อใส่รากผักชีนะคะ ข่า ตะไคร้นะคะ แล้วก็กระเทียมใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า รอให้มันเดือดอุบๆ จักหน่อยกะใส่ใบบักกูดเฮาลงไป ฉีกๆ ใส่เลยค่ะ จั่งหอม น้ำมันหอมระเหย เขาก็สิออกมานะคะ ใบบักหูดก็มีแมงกัดจักหน่อยนะ ไบโอของแท้จากหลังบ้านเลยค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่ก้อนคนอร์ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่หัวหอมลงไป หัวหอมใหญ่นะคะ บ่มีหัวหอมแดงก็ใส่ทดแทนกันได้ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่รสดีของเราจะเพิ่มความนัวนะคะพี่น้อง น้ำก็เดือดปุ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 ดดีดีค่ะพี่น้อง หอมห่วยห่วย แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ย้ำนะคะ นิดหน่อย เดี๋ยวเค็มค่ะพี่น้องจ้า เว้ย ตามด้วยน้ำปลาอย่างดีนะคะ น้ำเดือดๆ กำลังดีค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกจี่ลงไปค่ะพี่น้อง เพิ่มกลิ่นหอมไหม้นะคะพี่ หอมจากไอ้พริกจี่มันสิหอมแฮงค่ะพี่น้อง หอมแซ่บหอมนัว หลังจากนั้นก็ใส่ปลาลงไปค่ะพี่น้อง ปลานี้ซื้อมาได้แต่ใดมา ได้ตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ผัวกับลูกบ่กินนำ ก็เฮ็ดกินผู้เดียวค่ะพี่น้อง ใส่ปลาเรียบร้อย บ่ต้องคนนะคะ ต้มไว้จั่งซี้ค่ะ จนกว่าปลาสิสุกจั่งสิซิม คนเทื่อเดียวค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่พริกเผาค่ะพี่น้อง เพิ่มสีสันและความนัว หวานๆ นิดหน่อยนะจ๊ะ ตอนเฮาปรุงพู้นล่ะค่ะ สีสันมันก็สิมานะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะพี่น้อง ปลาสุกแล้วก็ใส่ผักอีตู่เฮาลงไปนะคะพี่น้อง ผักอีตู่นี่พี่สาวเอาให้นะคะพี่น้อง ก็เลยได้เอามาทำกินนะคะ ต้มของแมวนี่สิเป็นต้มยำหรือสิเป็นต้มแกงส้มก็บ่ฮู้เนาะค่ะ ต้มส้มก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็เจอคนละครึ่งทางก็พอเนาะค่ะ ถือว่าเป็นแกงปลาแกงส้มบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ซิมเบิ่งค่ะ แซ่บหรือนัวจั่งใดกะเพิ่มเติมได้ตามชอบนะคะ รสชาติถูกใจแล้วก็จัดการเทลงได้เลยจ้า สิตักหรือสิเท สิเทหรือสิตัก อ้าว ตักแล้วกัน ตักหัวมาจ้า เรียงไปตามตัวเลยนะจ๊ะ จักสิจัดแบบใดค่ะพี่น้องให้สวยงาม ตักเอา ตักเอา พลิกไปพลิกมาอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตากิน เอา คอหาย คอแล่นหนี สงสัยปลายังไม่ตาย จัดใหม่ค่ะ จัด จัด จัดเข้าไป หางสิเอาใส่ไสบัดนี้ หม้อน้อย เอาไว้ข้างๆ แล้วกันพี่น้อง หอมหอมค่ะพี่น้อง ตักไปกะน้ำลายไหลไปค่ะพี่น้อง พวด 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 เทจวดลง น้ำมาหลายแท้พี่น้อง เป็นตาซดแฮงคือหยังนี่ โอ้ย เอาจัดแต่งก่อนค่ะพี่น้อง เอามีพริกมา จัดมา ไปกินนำกันค่ะพี่น้อง พู้น ว้าว สีสันมา น่ากินไหมคะ ไป ไปกินนำกันจ้า พ้อกันใหม่จ้า